บันทึกรายการวันที่ 31 มกราคม 59 รายการที่ 5 ปิดบัญชีรายได้ ค่าใช้จ่าย เข้ากำไรสุทธิ ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท กดปุ่ม Workflow และกดฟังก์ชันลงรายวัน Voucher เลือก GJ สมุดรายวันทั่วไป กด F3 เพื่อเพิ่มรายการ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ 31 เดือน 1 59 เลือก C นะครับ แล้วก็เลือกรายการที่ 5 คือปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย ระบบก็จะคำนวณค่ามาให้ รายละเอียดก็คือ ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย ไปบัญชีกำไรขาดทุน ผังบัญชีก็จะมี รายการแรกคือ เดบิต ขายสด 1,000 บาท เดบิต ขายเชื่อ 1,500 บาท เครดิต รายการที่ 3 คือเครดิต สินค้ารับคืนและส่วนลด 3,000 บาท รายการที่ 4 เครดิตซื้อสด 10,000 บาท รายการที่ 5 คือ เครดิตซื้อเชื่อ 7,000 บาท รายการที่ 6 คือ เดบิตต้นทุนขาย 2,200 บาท รายการที่ 7 คือ เครดิต เงินเดือนและโบนัสพนักงาน 40,000 บาท รายการที่ 8 คือ เครดิต ค่าน้ำประปา 2,100 บาท รายการที่ 9 คือ เครดิต ค่าไฟฟ้า 3,100 บาท รายการที่ 10 คือ เครดิต ค่าโทรศัพท์ 1,200 บาท รายการที่ 11 คือ เครดิต เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 200 บาท รายการที่ 12 คือ เครดิตค่าเสื่อมราคาเครื่องปรับอากาศ 508 บาท.20 สตางค์ และรายการที่ 13 คือ กำไรสุทธิประจำปี ก็มาอยู่ในช่องเดบิต ก็ถือว่า เดือนนี้ขาดทุนนะครับ 48,908 บาท.20 สตางค์ รวม ทั้งหมดคือเดบิต 67,108 บาท 20 สตางค์ และเครดิต 67,108 บาท 20 สตางค์เช่นกัน กด F10 เพื่อบันทึกรายการ รายการวันที่ 31 มกราคม 59 รายการที่ 5 ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว